เอาล่ะโอเคนะครับ กลับมากันอีกครั้งเลยดีกว่านะครับแค่ต่อเนื่องครับต่อจาก part ที่แล้วเราแค่ทำการ save คลิปไว้แล้วก็อัดต่ออัดใหม่ครับเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบไอ้ที่เมื่อวานเป็นครับคือ2 ชั่วโมงครึ่งกูหายไปเพราะฉะนั้นเราอัดเสร็จปุ๊บเรา save ไว้เลยแล้วเราก็อัดต่อครับแล้วเราค่อยมาตัดต่อทีหลังมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่านะครับง่ายมากเลยด้วยนะครับเอา ยังเหลืออนุสรณ์แห่งความแค้นเคืองไว้ผมเห็นอีกครับคือเมื่อวานเนี่ยตอน cast ไอ้2 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมล่ะมีน้ำอยู่ขวดนึงน้ำโค้กนะครับขวดนึงใช่ไหมล่ะ แม่งนั่ง cast ไปเล่นไปจนกระทั่งกินแม่งหมดอ่ะคิดดิ แล้วขวดแม่งจนถึงวันนี้แม่งยังคาอยู่บนโต๊ะอยู่เลยกำโทษลืมเก็บห้องเมื่อวานเหนื่อยจัด เมื่อวานเหนื่อยจริงๆยิงไป เฮ้ยก็อมตะทำงานพุ่งหนีอย่างเดียวไม่สนใจ ซีโร่อย่าไม่นะเดี๋ยวเอ็กเกาะกลายเป็นสีม่วงติดไวรัสแล้วตอนนี้กลายเป็นสีม่วง โอ้ย ฉันกลายเป็นเอ็กร่างไวรัสไปแล้ว เอ็กร่างไวรัสปะทะซีโร่ร่างไวรัสเฮ้ยความเร็วเหนือแสง อีกฝ่ายมันจะโดนหยุดไว้นะครับแต่จริงๆแล้วเปล่าเลยเอ็กเนี่ยตอนนี้มีความเร็วเหนือแสง ไม่ อย่านะอย่าทำฉัน ความเร็วเหนือแสงก็ไม่ได้ทำให้คุณไม่ได้รับ damage เลยนะมันก็ยังได้รับ damage อยู่ดีแหละ ยิงไป ตอนนี้เป็นเกาะธรรมชาติอยู่ครับเรา รักธรรมชาติอยู่เพราะฉะนั้นต้องใช้เกาะสีเขียว เฮ้ยใช้เกาะร่างไวรัสความเร็วเหนือแสง วิ่งชนซีโอ้โห เอ้ยไม่อ้วกระโดดขึ้นไม่ทันกำโอ้โหเริ่มไกลด้วยเว้ยมาคราวนี้ผมเอาจริงๆแล้วรอบนี้เล่นจริงๆแล้ว มา เล่นจริงๆแล้วรอบนี้ บอกแล้วเล่นจริงๆแล้วรอบนี้รับ damage ใช้เกาะอมตะอย่างเดียว มันจำเป็นต้องอุ้ยอะไรเหรอโอ้โหโอ้โห มันยิง3ทีครับแล้วมันก็จะหมดความหมายไป อ่าฮะ โอ้โหสองตัวตัวเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าตัวเดียวเนี่ยมันแย่พอนะนี่มาต้อง2ตัวอีกแสดงว่า ฉันเนี่ยมันดวงไม่ค่อยดีจริงๆไม่น่าเชื่อคิดว่าจะหลบพ้นเท่านั้นน่ะ ยังอีกโอ้โห มาตายด้วยการสะเทอะ ไปต่อไม่น่าเชื่อ continue รอบแรกมาแล้ว นับจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่าเราอัดต่อเนื่อง เอ็กเกาะไวรัสพร้อมลุยแล้ว หยุด มา พังสิแล้วเราก็บินต่อไปเลย โอ้ไม่โอ้โหล่วงยาวเลยฉัน ตายจริงเราเสียเปรียบมันอยู่เลยเนี่ย เราใช้วิธีนี้ก็ได้ไม่เงอะหรอก พุ่ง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 กันไปโหหนามมาอะไรเยอะแยะโอ้ตายแล้วฉันยังดื้อผมยังดื้ออยู่ครับเอาล่ะ ไอ้บอสตัวนี้นี่ก็แน่นอนครับว่าเมื่อวานผมเล่นไปก็หมดไปครึ่งชั่วโมงกว่า คิดเองเถอะ2 ชั่วโมงครึ่งอะคิดว่าหมดตัวละกี่นาทีล่ะแต่เหตุผลที่ผมหมดเวลานานกับบอสตัวนี้เพราะว่าผมไม่ใช้ท่าที่บอสแพ้ครับผมใช้ X Buster ล้วนครับเพราะฉะนั้นการอัดครั้งนี้ก็แน่นอนครับ X Buster ล้วนเหมือนกัน มาฉันน่ะมองจุดอ่อนของแกออกหมดแล้ว ไอหน้าตุ๊ด มาเร็วไอหน้าตุ๊ดโผล่หนังหน้าไม่เห็น ไม่ได้ต้องหลบตรงนี้แล้วก็ยิงไป ยิงไป รับ damage ไปแล้วช่วยไม่ได้ ยิงไปโอ้ไอ้ท่าบีบกำแพงเนี่ยเกลียด อยู่ข้างบนอย่างนี้ครับแล้วมันก็จะ ไปไปมาๆอยู่แต่ข้างบนบอกแล้วฉันจับจุดแกได้เกือบหมดแล้ว ไม่นะถ้าเมื่อกี้นี้ไม่กระโดดก็จะโดนหนามตายเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรับ damage ครับ จริงๆหลักการสู้กับบอสตัวนี้เนี่ย เลือดเนี่ยมีไว้เพื่อรับ damage จากไอ้ตานั้นไอ้จากไอ้ไฟนั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีท่าที่เปิดหนามจากข้างบนอยู่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง save เลือดไว้ครับแต่ดูเหมือนว่าเลือดผมจะหายไปหมดแล้ว เนี่ยมันจะมีท่าที่เปิดหนามข้างบนนี้อยู่ซึ่งหลบไม่ได้ เจีย เฮ้ยไม่ได้แล้วเรายิงบอสไม่ได้แล้วเพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าหากว่าไอ้ไฟเนี่ยถูกทำลายใช่ไหมล่ะกำแพงมันจะค้างอยู่อย่างนี้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มันโอ้โหมันสุดยอดมากอยากเจอตาสีเขียวอ่ะเพราะ โอ้มาทำไมตาสีแดงตาสีเขียวนี่ปราบง่ายสุดเอ้ยปราบยากสุดแล้วเลยอยากเจอ มา ไอตาสีน้ำเงินนี่จุดอ่อนของมันก็คือถ้ามันไม่ชนตัวเราใช่ไหมล่ะมันจะพุ่ง3ทีครับ ซึ่งนั่นเป็นจุดบอดของมัน แต่ตาสีเขียวเนี่ยปราบยากสุด เห็นไหมดูมันยิงเด็ถึงเราจะรู้จุดยืนแล้วก็เธอช่วยไม่ได้ แล้วก็ หลักการสู้กับบอสตอนต่อไป ถึงบอกไงว่ามันจะมีหนามพุ่งขึ้นมาข้างบนซึ่งหลบยากมากแล้วไอ้เมื่อกี้เนี่ยหนามขึ้นมาฝั่งเดียวใช่ไหมล่ะมันจะมีกรณีที่หนามขึ้นมาข้างบน2ฝั่งด้วยซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับไอตอนที่มันมา2ฝั่งนี่ต้องยอมโดนไฟเพื่อรับ damage ไปยืนบนหนามครับ ไม่อย่างนั้นเราตายแน่ ตายจริงๆ เฮ้ยแกน่ะพุ่งได้3ทีเท่านั้นแหละแถมตอนพุ่งแล้วก็ยังจะชะงักอีกด้วย มาได้เวลาบีบกำแพงแล้วสินะไอ้กำแพงช่องแคบ เอ้ยยิงพลาดไอ้ตายสิ พยายามให้ไฟมันอยู่ข้างบนครับอย่าให้มันลงมา เรารับ damage เต็มที่แค่2ทีเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นโอ้3ทีตายแล้วเสียสมาธิไปหน่อย ถ้ามันพลาดทีหนึ่งนี่มันจะพลาดรัวๆเลยเนี่ย เฮ้ยมาแล้วตาเขียวหลบยากหลบยาก มาอีกแล้ว อ๋อ โอเคต้องใช้สมาธินิดนึงสู้กับไอ้ปลวกนี่รู้สึกว่าไอ้หนามที่มาจากข้างบนเนี่ยจะมาก็ต่อเมื่อไอ้นี่เท่านั้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เออ พอแล้วหยุดยิง โอ้ไม่โอ้โหแล้วจะกลับมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย ยังอืดอยู่ ยังอีก ไปแล้วหนึ่งดวง เอาละคราวนี้หนามจะมาฝั่งไหนโอ้โหมาอีกฝั่งหนึ่งครับเราเลยโดนหนามเสียบตาย ต้องระวังตัวหน่อยสู้กับไอ้ตัวนี้มันยากมาก ใช้เวลามากกว่าที่คิดแน่เลยไม่เป็นไรตราบใดที่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมก็จะไม่เลิกครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ว่ารออย่างนี้นะเมื่อวานนี้ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกก็ไม่เลิกแต่ด่านนี้ถึงครึ่งชั่วโมงพอครับรอบนี้ ดูกันซิเราจะสามารถเก็บมาได้ก่อนครึ่งชั่วโมงไหม ยิงไป ยิงไป อืดปืดโอ้หลบไม่พ้นน่าเสียดายจัง มาแล้วมาแล้ว3ทีเท่านั้นแหละแก ยิงไป ยิงไป ใช่ตรงนี้คงต้องมีข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งแล้วหนามนี่จะออกมาทุกครั้งที่เราทำลายดวงตาของมันได้สินะจากที่สังเกตดูแล้วนะ โอเคเฮ้ยไม่อย่าโอ้โหเกือบแล้วฉัน เกือบโดนทำ damage แล้วว่าตกลงหนามลงไปตามนั่นน่ะเมื่อกี้นี้ไม่รู้แล้วอันไหนคุ้มอันไหนขาดทุน หนึ่งที ยิงโอ้ย ยิงไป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  มาแล้วไอ้ตาสีแดงไอ้พวกตาแดงไอ้พวกตาแดงอ้าวพังเลย ตึ๊ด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 หนามจะมาฝั่งไหนถ้าตามการคำนวณของฉันถ้าฉันหลบอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บหนามก็จะมานั่นไงถอดรหัสเกมได้อีกจุดแล้วโอ้โห ฉันเนี่ยมันอุ๊ย ฉันเนี่ยมันเกือบเทพนะแต่ก็ยังไม่เทพ ทำไมทางมันแคบแบบนี้ ใครแม่งออกแบบเกมมาให้ทางมันแคบๆเฮ้ยคิดอีกทีหรือว่าทางแคบๆดีอยู่แล้ว มายิงไป3ทีเท่านั้นแหละมันจะพุ่งตามเราได้แค่3ที มาคราวนี้ผมมั่นใจครับว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมบอกแล้วเราถอดรหัสเกมได้แล้วโอเคอุ้ย โอ้โห มันจังไรมาก มันสุดยอดมาก ที่เหลือก็เป็นตาสีเขียวเท่านั้น มาตาสีเขียวไอ้ตาเขียวตรู ยิงมา เอกปัตเตอร์ เดี๋ยวจะวิ่งชนมันทำไม เมื่อกี้มือมันไปครับโทษกรรม ข้อควรระวังจุดต่อไปคือ เราไม่ควรที่จะทำลายไฟตอนที่ตาสีเขียวยังไม่ถูกทำลายนะครับ มันจะเสียเปรียบเกมอย่างรุนแรง เฮ้ยพอได้แล้วกลับไปได้แล้วไม่เคยนับเลยเว้ยไอจำนวนที่ไอไฟนี่มันตามหน้าเรามันกี่ที มาต้องนับอ้าว โอเคการต่อสู้รอบสุดท้ายมาถึงแล้ว อ้าวโหพอดีเลยโชคชะตาเป็นใจให้เรา แกน่ะแพ้ไปแล้วเพราะว่าการเคลื่อนไหวของแกน่ะมันจะตายตัว แกน่ะแพ้ไปแล้วโอ้ยยัง แพ้สิเว้ยเย้เกือบเฟลแล้วไม่ล่ะฉัน โอ้10 นาทีใช้เวลาในการปรับบอสตัวนี้10 นาทีเร็วกว่าเมื่อวานอีก เยี่ยม ในที่สุดฉันก็สามารถเอาชนะมันได้ด้วยเอ็กเกาะธรรมดาบวกไม่ใช่ท่าอะไรเลยด้วย โอเคนะครับมันก็ เอาไว้ To be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันบ๊ายบาย